ทุกคนพามาดูแมลงที่แพงที่สุดในโลก นี่ เดี๋ยวเริ่มต้นที่อันนี้ก่อน
อันนี้ไม่มันไม่ได้ขาย
เออ อันนี้เขาไม่ได้ขายนะ แต่เป็นแมลงที่อยู่เป็นสัญลักษณ์ในธนบัตรลิงกิต
บัตรประชาชน
เอาบัตรประชาชนเหรอบัตรประชาชน คือถ้าเป็นตัวผู้ก็จะถูกผีเสื้อตัวเนี้ยใส่เข้าไปในบัตรประชาชน ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับ ก็จะใส่ผีเสื้อตัวเนี้ยเข้าไปในบัตรประชาชน ส่วนอันนี้มีแบบเป็น
สอง
สองเพศ เก๋นะ นี่คือผีเสื้อสัญลักษณ์ของเพศหญิงเพศชายนะครับของมาเลเซีย
มาเลเซีย
แต่ที่อยากให้โฟกัสมาดูนี่ ผีเสื้อตัวนี้ 5,800 ลิงกิต
โอ้ยเท่าไหร่วะน่ะ
ลองดูไหม 7.8
คูณ5,800
ตีเป็นเงินไทยนะ 45,000
แล้วตัวนี้ล่ะ
ตัวเดียวทุกคนอู้แต่ตัวนี้ก็สวย
ตัวนี้สวยมาก
ดูดิ
เป็นแบบโฮโลแกรมเลยอ่ะ
ตัวนี้เท่าไหร่
6,800
6,800 53,000 มีใครอยากได้ไปโชว์ที่บ้านไหมฮะ
ใครฝากหิ้วได้นะ
โอ้โห น่าจะเป็นผีเสื้อหายากเนาะ
ยากมากอ่ะ
โอ้ my god เราเก็บภาพให้ทุกคนได้ดูนะ ไปคงไม่ไหว เฮ้ย เก๋มาก ดูดิ
อุ้ยอันนี้น่ารัก อันนี้น่าซื้อ
This one is robotic. Now we have a promotion price 299. The actual price 320.
299 299 ว้าว.